สวัสดีครับเพื่อนๆนานานักตกปลาทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตกปลาสายชิวครับวันนี้ก็พาทุกคนนะครับมาอยู่กันที่บ่อดินนะครับบริเวณหลังเทคนิคยานยนต์นะครับโรงเรียนเทคนิคยานยนต์นี่ครับวันนี้ก็เข้ามาพอดีเจอนานุนะครับ นั่งตกอยู่ก่อนแล้วครับนานุ <laughs> ก็วันนี้เดี๋ยวจะลองมานั่งตกชิงหลิวให้นานาดูนะครับ วันนี้ลมก็ค่อนข้างแรงอยู่ บรรยากาศดีครับวันนี้ ฝนน่าจะไม่ตกนะครับดูจากอากาศแล้วตกมาเป็นอาทิตย์แล้วครับเพิ่งจะมีวันนี้แหละครับที่ว่าอากาศดีหน่อย ก็น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับวันนี้ เดี๋ยววันนี้ก็จะใช้เป็น คันระยะ สองจุดเจ็ด นะครับตกใกล้ๆนี่ครับตกแบบไม่ตายเหมือนเดิมครับตามสไตล์เราเลยตัวเบ็ดเบอร์ ศูนย์จุดแปด นะครับเมนสิบชิ่งสิบ อ่าเดี๋ยวก็มาลองดูครับ <laughs> โอ้ลม เป็นเบาจัง เจ้าเลย เอาจมโอ้ โอ้ปมหมอ <laughs> นะครับแต้มแรกของเรา โอ้กำลังเมื่อเมยครับนี่ ได้มาแล้วปลาหมอ ไซส์งามๆอีกหนึ่งตัวครับตัวแรก ประมาณของเรา โอ้เต็มปาก นี่ครับปลาหมอที่เราคุ้นเคยมาแล้ว เดี๋ยวเก็บไว้เป็นประมาณครับตัวนี้อืม ได้แล้วครับปลาหมอหนึ่งแต้ม มันหมาน มาละมาละ เปิดมาก็ปลาหมอเลยครับนะนะ <laughs> ตัวแรกก็เป็นปลาหมอซะแล้ว ค่อยๆจมค่อยๆจมค่อยๆจม <laughs> อ้ายวัดไม่โดน ปลาอะไรเนี่ย
เพื่อนร่วมอุดมการณ์เริ่มมา
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว อือหือ มันปลา ปลาหรืออะไร ปลาหรือลม โอ้โห ดูยากมาก
วัดมั่วไง
<laughs> วัดไว้ก่อน เดี๋ยวไม่ได้วัด นี่อุปสรรคใหญ่ครับคือลมครับ ไม่ดูอาการทุ่นไม่ออกแล้วร้อนแล้ว เนี่ยมันถอน น่าจะปลาน้อยหรือเปล่า นี่ปลานี่ปลาครับ โอ้โห <laughs> โอ้ อุปสรรคใหญ่ถอน เอ้ยลมก็มา ปลาก็กิน
ลมมาวัดติดยาก
<laughs>
มีลมมาวิ่งหนักอีก
ปกติก็ดูยากแล้วเจอลมอีกโอ้ จมโอ้โหปลาหมอ <laughs> size mini ครับ ทำไมได้แต่ปลาหมอล่ะ <laughs> ปลาหมอน้อยนะนาย อันนี้ปล่อยไปแล้วกันตัวน้อย ปล่อยไปแล้วกัน เอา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 ได้เฉย โอ้โห ว่าจะยกขึ้นมาเปลี่ยนเหยื่อ ดวงล้วนๆฝีมือไม่เกี่ยวเลย ว่าจะยกขึ้นมาเปลี่ยนเหยื่อเอา อ่ะวันนี้เรามากันดวงครับได้แล้ว สวยสวยสวย นี่ครับไซส์นี้ก็ประมาณสักสามนิ้ว มาแล้วมันมัน เอ้ย ฝีมือไม่ต้องดวงล้วนๆว่าจะยกมาเปลี่ยนเหยื่อเกี่ยวปากใช้เลย งงงงงง อ๋อ โอ้โห กินอย่างนี้กินอย่างนี้โดนโอ้ปลานิล <laughs> ไซทอด <laughs> ปลานิลน้อยไซทอดครับไซมินิอีกหนึ่งแต้ม เข้าทางแล้วละปลาน้อย <laughs> เออถ้าลมนิ่งๆกว่านี้น่าจะวัดง่ายกว่านี้นะครับนั่นนะ อันนี้ลมแรงไปหน่อย <laughs> ตาอาจจะลายๆไป อ่าได้มาแล้วได้มาแล้วน่าจะเริ่มเข้าแล้วครับ ถอนถอน ถอนนี่ไซส์น้อยครับ โอ้โห โอ้ยไซส์นี้ นี่ครับลูกเจี๊ยบ ก็กินตัวเบ็ดเบอร์ ศูนย์จุดแปด ครับเข้าเต็มปากเลย <laughs> โอ้ ไซส์นี้ครับไซส์สองนิ้วครับตัวเล็กๆอืมเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับนะนะถ้าเกิดได้เยอะๆก็ค่อยปล่อยไป <laughs> เหมือนเดิมครับ ตอนนี้เก็บทำแต้มไว้ก่อนครับ เอาแล้วตัวปัญหาเริ่มมาแล้ว <laughs> ไปลงกระชังไว้ก่อน เอาแล้วลมลม เอ้ยคือลมเกือบบิน เอาปลากินปลากิน โอ้ยอะไรครับเนี่ยอย่างมั่วเลยตอนนี้ เฮ้ย ก็โอเคครับนะนะตอนนี้ก็หมดเวลาตกปลาของเรานะครับ ก็ใช้เวลาตกไปประมาณสามชั่วโมงนะครับ วันนี้ ก็ลมค่อนข้างแรงเลย ตอนนี้ก็ยังพัดอยู่เรื่อยๆนะครับลม นี่ ก็เดี๋ยวมาดูผลงานครับ วันนี้ก็จะเป็นปลาเล็กซะเยอะนะครับ วันนี้วัดว่าวไปหลายอยู่ <laughs> ได้ปลามากี่ตัวเอง นี่ครับผลงานไม่น้อยของเรา ได้ปลามาสักหกเจ็ดตัวอยู่ครับ แต่ก็ไซส์มินิมินิทั้งนั้นเลยครับ แต่ก็ถือว่าได้ได้วัดอยู่ครับ ไม่แห้วแล้ว <laughs> ก็เป็นปลาปลานิลนะครับส่วนมากก็จะเป็นปลานิลแล้วก็มีปลาหมอด้วยสองตัว นี่ครับกับบรรยากาศ บ่อดินนะครับ หลังเทคนิคยานยนต์นะครับ หลังเอโรงเรียนเทคนิคยานยนต์นะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ